ทำไม ขนุนไม่ติดลูก คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ช่องKARINYISPHOOM Channel นะครับ หลายๆท่านนะครับก็อยากจะทราบว่าไอ้ขนุนนะครับที่มันติดลูกแล้วมันร่วงมันเป็นสาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับไปเลยครับ ตามมาเลย ขนุนลูกเล็กๆมันจะหล่นลงมานะครับนี่ครับขนุนลูกเล็กๆร่วงหล่นลงมาอยากจะรู้สาเหตุเหมือนกันครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ตั้งแต่ปลายปีจนกระทั่งถึงต้นปีขนุนก็จะแตกลูกออกมาลูกเล็กๆเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นได้โดยทั่วๆไปที่นี่ก็จะมีหลายต้นนะครับ แต่ละต้นก็จะแตกลูกออกมาเป็นลูกลักษณะแบบนี้ครับ ที่เห็นแบบนี้มันเป็นดอกเกสรตัวผู้นะครับติดผลแล้วจะไม่สมบูรณ์จะแห้งเหี่ยวร่วงหล่นลงไปเป็นลักษณะของ ขนุนลูกที่ติดจากเกสรตัวผู้ครับโน่นนี่ไงที่ออกจากเกสรตัวเมียนี่ครับนี่อันนี้เกสรตัวเมียเพิ่งเห็นครับเนี่ย โอ้เห็นแล้วครับนี่ครับลักษณะขนุนที่เป็นเกสรดอกตัวเมียครับดูกันชัดๆครับ นี่แหละครับดอกเกสรตัวเมียครับผลที่ติดจากดอกตัวเมียจะเป็นแบบนี้ครับ ติดผลแน่ๆครับดอกนี้ติดได้ลูกกินแน่ๆเลยโชคดีครับลักษณะดอกเกสรตัวเมียจะเป็นแบบนี้นะครับ1ปุ่มบนผิวจะใหญ่ครับเห็นไหมครับแล้วก็2ขั้วผลก็จะใหญ่เช่นเดียวกันครับดูกันชัดๆเลยครับลักษณะเกสรตัวเมียครับที่ผลจะเจริญเติบโตออกไปได้ลูกกินแน่ๆครับส่วนดอกที่เกิดจากเกสรตัวผู้นะครับผลก็จะตรงข้ามกันเลยครับ1ตุ่มหรือ ปุ่มบนผิวละเอียดนะครับผิวมันจะละเอียดเป็นขุยๆเลยนะครับ2ขั้วผลก็จะเล็กครับสังเกตดูลักษณะให้ดีนะครับลูกที่เป็นลักษณะแบบนี้คือลูกที่เกิดจากเกสรตัวผู้ครับ เปรียบเทียบกันชัดๆนะครับว่าผลที่เกิดจากเกสรตัวเมียกับผลที่เกิดจากเกสรตัวผู้นั้นมันแตกต่างกันนะครับนี่แหละครับเป็นความรู้ที่นำมาให้ท่านได้ชมกันครับ ผลที่เจริญเติบโตมาเช่นนี้นะครับคือดอกที่เกิดจากเกสรตัวเมียครับ หายสงสัยกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ